five minutes with gold วิเคราะห์ราคาทองคำภายใน ห้า นาที สวัสดีครับ พวกเรา Duotrader มาวิเคราะห์มุมมองทองคำประจำวันนี้ครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับเช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้นะครับ เมื่อวานนี้นะครับเราได้ให้แผนไปใช่ไหมครับว่าแนวต้านของตัวทองคำเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสักพัน ห้าพันหนึ่งร้อยห้า นะครับ ก็ปรากฏว่าราคาเนี่ยก็เลยเฉลี่ยมานิดนึงครับประมาณ ห้าพันหนึ่งร้อยสิบ นะฮะก่อนที่จะมีการปรับตัวลงมานะฮะลงมาตรงนี้ครับลงมาเพื่อปิด gap ช่องข้างล่างนี้ครับประมาณสัก สี่พันเก้าร้อยแปดสิบ นะครับก่อนที่จะขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งเนาะก็ลงมาปิดอย่างสวยงามนะครับแล้วก็มีการเด้งขึ้นมาอยู่ที่ระดับ ห้าพันห้าสิบ ณ ปัจจุบันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตนะครับในโซนที่น่าสนใจประจำวันนี้กันเลยนะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วโซนวันนี้ครับก็แทบจะไม่ต่างจากเมื่อวานนะครับเพราะอะไรนะครับเพราะว่าราคาเนี่ยลงมาปิด gap ก็จริงนะครับแต่ว่าราคาเนี่ยยังไม่ได้ทะลุ demand แต่อย่างใดเนาะแต่ถ้าเราตีเต็มๆเนี่ยเห็นไหมมันมาชนพอดีเป๊ะเลยนะครับตรงนี้เนาะเพราะฉะนั้นครับแนวรับหรือว่า demand ตรงนี้ยังใช้ได้อยู่นะครับก็คือประมาณสัก สี่พันเก้าร้อยแปดสิบ ตรงนี้ยังเหมือนเดิมนะครับยังรอได้นะครับ ใครที่จะ buy ณจุดนี้ครับยังรอได้เหมือนเดิมนะครับจุดที่สองครับ สี่พันเก้าร้อยยี่สิบ นะฮะเออ สิบถึงยี่สิบ เนี่ยตรงนี้ก็ใช้ได้นะครับแล้วก็ สี่พันแปดร้อยแปดสิบ นะครับส่วนใครมองหาครับจุด sell นะจุด sell ของเราเนี่ยก็ไม่ได้ต่างจากเมื่อวานนักนะฮะเพราะว่าเราก็ต้องไป sell ที่แนวต้านเดิมเนี่ยแหละนะครับแนวต้านเดิมอยู่ตรงนี้นะครับอ่า ก็ let's say เนาะประมาณสัก ห้าพันเก้าสิบ นะฮะถึง ห้าพันหนึ่งร้อย เนาะอ่าประมาณนี้นะครับช่วงนี้เนาะช่วงนี้ก็จะเป็นจุด sell เหมือนเดิมนะครับ อ่าอันนี้จุด sell แรกนะครับแล้วถ้าเรามองครับว่าโอเคจับ high to low เนาะตีขึ้นเพื่อดูลงใช่ไหมฮะ อ่า ส่วนตีลงเพื่อดูขึ้นนะครับอ่ะแสดงว่าอันนี้ขึ้นนี่นะสมมุติว่านี่คือ low นะครับสมมติว่านี่คือ high และเนี่ยข้างล่างนี่คือ low เนาะสมมติว่านี่คือ low นะครับก็จับดูครับเป้าหมายถัดไปของเขาถ้าขึ้นต่อไปที่ไหนนะฮะ ก็ถ้า หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็อยู่ ห้า ห้าหนึ่งสี่ห้า นะครับจนถึง ห้าหนึ่งห้าเจ็ด เนาะ แล้วก็ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ห้าหนึ่งแปดห้า นะครับ ห้าหนึ่งแปดหก เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ let's say ว่ากล่องประมาณช่วงนี้ฮะคือแนวต้านชุดที่หนึ่งนะครับแล้วก็เส้นแนวต้านสีน้ำเงินด้านบนนี้ก็จะเป็นแนวต้านที่สองนั่นเองนะครับแล้วก็ตาตาไว้ครับว่าโอเคถ้าใช้ Fibo จับเนี่ยแนวต้านเนี่ยราคาก็จะอยู่ช่วงนี้นะครับและก็ช่วงนี้นั่นเอง อ่ะไปรอ sell กันได้นะทุกคนนะ สองโซนนี้นะครับสองโซนนี้ โดยประมาณนะโดยประมาณนะครับ โอเคใช้เสร็จปุ๊บลบนะฮะเพื่อไม่ให้เป็นการ เกะกะนะครับมากเกินไป <laughs> โอเคครับถ้าใครรอ sell นะครับมาแนะนำว่าแถวโซน ห้าพันหนึ่งร้อย ฮะ ห้าพันเก้าสิบ ขึ้นมาเนาะจนถึง ห้าพันหนึ่งร้อย นะครับเบื้องต้นครับภาพรวมโมเมนตัมนะครับยังไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับทองคำเนาะยังเป็นขาขึ้นนะครับยังไม่เสียทรงขาขึ้นแต่อย่างใดนะฮะ สำหรับใครที่รอ buy นะครับมารอ buy ที่แนวรับนะครับ สี่พันเก้าร้อยแปดสิบ เนาะ สี่พันเก้าร้อยยี่สิบ และก็ สี่พันแปดร้อยแปดสิบ ครับ และนี่คือแผนทั้งหมดของเราในวันนี้ครับเพื่อนๆ ถ้าใครมีข้อสงสัยตรงไหนครับ สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ หรือว่าจะทัก ไลน์ at duotrader เข้ามาปรึกษากันก็ได้นะครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอย่างใดสำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ